ตอนที่สามร้อยเก้าสิบเก้าเจ้าของแฟรนไชส์กุ้งอบมีความกังวล เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่าผมไปหาเสี่ยวชิงมาเธอเพิ่งเริ่มเรียนจึงยุ่งมากเธอกำลังเรียนถ่ายรูปด้วยเธอบอกว่าหลังจากทักษะการถ่ายรูปของเธอดีแล้วเธอก็จะถ่ายรูปส่งกลับมา แม้ว่าเขาจะผิดหวังในตัวเจียงเสี่ยวชิงตอนที่เขาไปหาเธอที่มหาวิทยาลัยเจียงแต่เขายังคงปกป้องเธอต่อหน้าพ่อแม่เพราะไม่ต้องการให้พ่อแม่ของเขากังวลเกี่ยวกับเจียงเสี่ยวชิง เจียงไห่หยางพยักหน้าและพูดว่าไม่สำคัญว่าเธอจะส่งรูปถ่ายกลับมาไหมตราบใดที่เธอสบายดีก็ดีแล้ว สองสามคนคุยกันสักพักจากนั้นหวังซื่อจวีก็ไปทำอาหารเจียงชานจึงรีบพูดอย่างรวดเร็วว่าพ่อของเธอได้นำปูกลับมาจากเจียงเฉิงเป็นจำนวนมาก หวังซื่อจวีจึงพูดว่าปูมันไม่อร่อยหรอกเอามาให้แม่ดงดีกว่า เจียงเสี่ยวไปรู้สึกเอือมระอาเมื่อได้ยินคำพูดนี้จึงมองหลินเจียอินด้วยความเห็นอกเห็นใจภรรยาของเขาคงได้กินแต่ของเปรี้ยวตอนที่เขาไม่อยู่บ้านแน่นอน เขารีบพูดว่าแม่ครับผมจะทำปูผัดเสียงล่าและปูขนนึ่งให้ลองชิมรสชาติไม่แย่ไปกว่ากุ้งอบน้ำมันเลย ขณะที่เขาพูดเขาก็รีบลุกขึ้นและเดินไปที่ห้องครัว เมื่อเห็นเจียงเสี่ยวไปเข้าไปในครัวหลินเจียอินก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกสามีของเธอกอบกู้สถานการณ์ให้เธอได้ดีจริงๆเธอไม่อยากกินกะหล่ำปลีดงอาหารดงเหล่านั้นอีกต่อไปแล้ว กว่าสองชั่วโมงต่อมาปูผัดเสียงล่าปูขนนึ่งหลายสิบตัวและโจ๊กปูหม้อใหญ่ก็ถูกนำมาเสิร์ฟบนโต๊ะจากนั้นทุกคนในครอบครัวก็กินกันอย่างเอร็ดอร่อย เจียงชานสอนปู่ย่าของเธอและเจียงถิงถึงวิธีกินปูเหมือนอย่างที่พ่อของเธอเคยสอน เจียงไห่หยางกล่าวชมเชยหลานสาวออกมาเอาละหลานปู่ออกไปทำงานกับพ่อทุกครั้งหนูก็มีความรู้เพิ่มขึ้นทุกครั้งเลยนะ เจียงชานพูดอย่างภาคภูมิใจถูกต้องค่ะป่าป้าสอนหนูหลายอย่างตอนนี้หนูว่ายน้ำและอ่านบทกวีได้ด้วย เจียงไห่หยางรู้สึกโล่งใจมากเมื่อได้ยินสิ่งนี้ ในตอนนั้นเองเมื่อหลินเจียอินได้ลองกินโจ๊กเข้าไปคำแรกดวงตาที่สวยงามของเธอเป็นประกายเธอชมไม่ขาดปากว่าโจ๊กนี้อร่อยมาก แม้แต่หวังซื่อจวีก็ต้องยอมรับว่าโจ๊กที่ใส่กุ้งและปูนั้นอร่อยจริงๆและเธอก็กินมันไปชามใหญ่สามชามติดต่อกัน หลังกินอาหารเย็นเจียงเสี่ยวไปก็ได้แจกของขวัญที่นำกลับมาจากเจียงเฉิง มันทำให้ทุกคนดูมีความสุขมาก หลังจากนั้นทุกคนก็ได้แยกย้ายกันไปพักผ่อน ในวันรุ่งขึ้นหลังจากเข้ามาในเมืองเจียงเสี่ยวไปก็ไปตรวจดูความเรียบร้อยของอุตสาหกรรมต่างๆซึ่งโรงงานผลิตฟิล์มพลาสติกก็มีข่าวดีมาแจ้งนั่นก็คือถุงสะดวกซื้อได้รับความนิยมอย่างมากในหกพื้นที่ขายหลักมีคำสั่งซื้อเข้ามาจำนวนมากอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีคำสั่งซื้อถุงบรรจุภัณฑ์อาหารจำนวนมากและด้วยการเปิดตัวชามพลาสติกแบบใช้แล้วทิ้งและถ้วยพลาสติกแบบใช้แล้วทิ้งลายผลิตทั้งสี่แห่งจึงต้องแบ่งการทำงานออกเป็นสาม กะ คนงานก็กระตือรือร้นเป็นอย่างมากเมื่อเดือนที่แล้วคนที่ได้รับเงินเดือนต่ำสุดก็ได้มากกว่าสองร้อยหยวนส่วนคนที่ได้เงินเดือนสูงสุดจะอยู่ที่ สี่ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ หยวน ซึ่งเกือบจะเท่ากับรายได้ก่อนหน้าของพวกเขาตลอดทั้งปี แต่ค่าจ้างของคนงานในโรงงานนั้นเทียบไม่ได้เลยกับค่าจ้างของพนักงานขายในแผนกขาย ตามตารางเงินเดือนสาธารณะคนงานทุกคนเห็นว่าเงินเดือนต่ำสุดในแผนกขายจะอยู่ที่ สี่พัน หยวนแชมป์การขายคืออวีเต๋อสุยซึ่งเขาได้รับเงินเดือนมากถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวนและกลายเป็นที่อิจฉาของทุกคนตลอดทั้งเดือน ผลก็คือในฝ่ายขายที่ไม่มีใครกล้ามาทำตอนนี้กลับเป็นแผนกที่มีคนอยากย้ายมาทำเยอะที่สุด ทันใดนั้นแผนกขายก็ได้รับความนิยมขึ้นมาทันที ผู้จัดการฝ่ายขายอย่างเฉินอันผิงยังขอให้เมิ่งเสี่ยวเป่ยรับสมัครพนักงานฝ่ายขายเพิ่มเติมหลังจากที่พิจารณาจากสถานการณ์การขายในปัจจุบัน เมิ่งเสี่ยวเป่ยเองก็เห็นด้วยกับคำร้องของเฉินอันผิง จึงคิดที่จะขยายแผนกขายจากเดิมที่มีคนสิบสองคนเป็นห้าสิบคนทั้งคนงานในโรงงานและบุคคลทั่วไปสามารถมาสมัครได้ เมื่อเจียงเสี่ยวไปรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เขาก็ไม่ได้พูดอะไรและปล่อยให้เมิ่งเสี่ยวเป่ยจัดการต่อไป ที่ร้านโยผินบนถนนชิงหยุนยังคงอยู่ระหว่างการปรับปรุงส่วนร้านแฟรนไชส์ของหวนเสวี่ยก็ได้ทำเลใกล้โรงภาพยนตร์ซึ่งกำลังอยู่ในขั้นตอนการปรับปรุงเช่นกัน ตอนนี้ร้านโยผินได้เพิ่มผลิตภัณฑ์ถั่วลิสงปรุงรสเค้กที่รักเต้าหู้แผ่นรสเผ็ดล่าเถียวและอื่นๆซึ่งยอดขายรายวันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆวันละประมาณ หนึ่งพัน หยวนเกือบทุกวัน นอกจากนี้ลูกพี่ลูกน้องของเจียงเสี่ยวไปหลายคนอย่างหวังรุ่ยหวังเสี่ยวหงและหวังซีลูกของลุงรองหวังคังลูกของลุงห้าหวังเมิ่งและหวังหลินลูกของป้าใหญ่ทุกคนต่างก็เต็มใจที่จะเปิดแฟรนไชส์โยผินและตอนนี้ก็รอเพียงทำสัญญากับเจียงเสี่ยวไปเท่านั้น แต่ก็เป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาเพราะแฟรนไชส์ร้านโยผินนั้นมีราคาห้าร้อยหยวนนอกจากนี้ยังต้องมีเงินมาตกแต่งร้านและซื้อสินค้า